สบายดีสบายดีสบายดีเมื่อนี้จะพาไปเลาะไปเที่ยวเบ่งบรรยากาศสองฟังทางนครหลวงเวียงจันทร์ก็เป็นลายเดือนเลาเชื่่าควให้เข้าไปในเมืองพอดีมีมูมาแต่หลวงก็บังเมื่อนี้ก็เลยจะพาเพื่อนไปเลาะไปเทียเ่ยวเบ่งเวียงจันทร์ว่าเขาจะไปเบ่งไปชมเท่ไหนเดี๋ยวเขาติดตามไปนำกันเนาะตอนนี้ข้าพเจ้าเดินทางออกจากทางดงโดดดงโดกด ก็จะเข้าไปแถวตลาดเศ้าเข้าไปแถวตลาดเศ้าซึ่งห่างกันจากดุงโดกตลาดเศ้ากับประมาณ10กิโล10กิโล1ิกิโลถือว่าในในสมัยโบเมนตสมัยตะก,กี้ก่อนที่ข้าพเจ้าจะมาอยู่นี่ปี2010 2010ผู้สิกว่าทางเส้นนี้จะเป็นทางที่ยังทางปุย่างมดประัาซาหลังจากอ่า ก่อน2,010คือชิแมนก่อน2,010หลังจากนั้นพนก็ได้มีการปรับปรุงเหตุให้เส้นทางตรงนี้เป็นทางสง่งทางซีเลนกับการเดินทางจากาดงโดกตลาดเศร้าก็ใช้เวลาประมาณเกือบ15นาทีหรือว่าสาวนาทีนี่แหละแต,ต่ตอนตะกี้นี่ใช้เวลาเป็นสมวงคนได้คองพี่น้องเลยเดี๋ยวพอดีมีมูมาจะลงเขาบางแล้วพนสิไปตอนแรง เพื่นสิไปสนามบินเพื่นสิบินไปประเทศอ่าเนปาลว่าสันก็บ่ดได้เห็นกันหลายเดือนเติบแล้วปกติข้าพเจ้าไปหลวงพอบางก็ไปพึ่งพาอาศัยใ,ให้เพื่นพาไปเล่นไปเที่ยวพาไปเบิงง่งหลวงพ่อบางตอนนี้เพื่นมาเวียงข้าพเจ้าก็พอดีช่วงนี้อยู่เวียงก็เลยได้โอกาสว่าเออสิออกไปครับระจะพาไปกินกาแฟอยู่เวียงจันดน้อยนึงสันเดะ อากาศสองแคมทางนครหลวงเวียงจันทน้ำกันหอยพี mm ่น้องบรรยากาศฟ้าครึ้มมืดนครหลวงเวียงจันทน์เป็นเชยนแคปิตอลทือว่าเป็นถนนที่ใหญ่8เลนเพอแล้วจากหอคำฮอดอนุสาวรีย์นี่ก็8เลนเป็นถนนหนึ่งทีมีธนาคารธนาคารหลาย บางคนก็อาจจะห้องว่งถาถนนถนนธนาคารถนนธนาคารเลยก็ว่าได้เนาะเพราะเป็นถนนนึงที่ว่ามีธนาคารหลายบรอดหลายแห่งตลาดเสาก็สองสามปีแล้วครับพวกเจ้ายังไม่ได้มาตลาดเสาไม่ได้มาตลาดเสาตั้งแต่พอดี แต่เ,เหตุผลใหม่หนี่ก็ว่นได้มาสองสามปีแล้วตลาดเศร้าสิว่าจะมีตึกใหญ่ไยเดี๋ยวนี้เขาก็ัมาฮอดเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเข้าไปนี่แล้วกันทางเข้าฮอดอพักส่วนกลางแนเวเราสร้าง เราจะเข้าไปข้างในบูวเพื่อนเพื่อนพักอยู่ห้องใดก็บัเนาะเดียวเป็นตัวนี้นอกจากมีห้องประชุมเรามีบ้านพักมีห้องพักหพรงมถ้าผู้ใดอ,อยากพักอยู่ในเมืองก็ถือว่าบนนี้ก็ถือเป็นบนหนึ่งราคาก็บวแพงบัานใดเนาะส่วนใหญ่จะเป็นพนังงานของส่วนกลางแนวหรือพนาังงานทางรัฐมันจะมาประชุมอยู่นี่มีห้องประชุมหลายขนาดนตั้งแต่ราคา 2องแสนจนถึง2องล้านสามล้านคนแหละแล้วก็สามารถพับเป็นมีานอาหารมีจัดคอฟฟีเบรกให้ได้พร้อมเอาปิดซ้ำไปว่าได้ไหมโอ้ไปได้บ่นี่โอ้เอบิง์พอไฟเบิง์กเดินคนไปได้บ่ละ เปิดร้อยเปิดประตูเพิ่นเดี๋ยวพิดให้เพิ่นแล้วกันเน,ะนาะเนาะหลังจากมาพบกันแล้วก็จะพาไปกินอาหารเาพื่อนอยากกินหลายหะายแนวแต่ว่าเขาก็พูดว่าสิพาไปยังก็เลยจะพาไปห้านราเมงอาหารญี่ปุน่นเพราะว่าอาหารเราก็กินมาหลายแบบแล้วก็เลยไปกินราเมงฮอนฮอนจากปาดก่อนโอ้วหาสพเลยว่าฮั่นคิวซูราเมงแต่ว่าเป็นเพิ่นก็มีราเมงหลายชนิดอยู่แลยก็ มีเมนูอื่นอื่นอีกนอกจากลาแมงกรบเบงว่ามันจะเปิดวันนี้ก็เคยไปตอนบ่ายจากเถื่อนะชนมากก็จะไปตอนแรงแต่มื่อนี้ลองไปตอนบ่ายเบงบรรยากาศจะเป็นยังไงบนเนื้ใจว่าจะเป็นจังให่เนาะ้าก็เข้ามาฮอดห้านลาเมงคิวชูลาแมงเรียบร้อยแล้วเนาะตรงนูลนอยู่ไปรับเพิ่น แล้วก็พาไปกินข้าวพาไปเที่ยวไปนวดเรียบร้อยแล้วก็มาเช็คอินสนามบินมัไต่อินเตอร์เนชั่นแนลแอร์พอร์ตเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็จะกลับบ้านแล้วเนาะก็ถือว่าภารกิจเมื่อนี้ได้สำเร็จเช็ดชิด้นลงด้วยดีตอนนี้เขาได้ออกจากโซนอ่า จะออก่วนเศรษฐกิจแถวหนองด้วงครับวได้ออกบ้านเมื่อคืนดนลพอสมควรดนเติบแล้วนะบวได้ออกจากบ้านส่วนก็จะไปเวียกไปเวียกแล้วก็กลับบ้านไปเวียกแล้วก็กลับบ้านอยู่ทางทางเส้นตรงโดกมนตอนนี้เด้เข้ามาในเมืองก็ถือว่าครับวได้อาจจะเป็นยัง เป็นอยู่ก็เลยว่าบ่มีอย่างหลายเนาะคือว่าเป็นน้ำเศรษฐกิจแต่บพื่อเป็นน้ำน้ํามันแพงเนาะคือว่าคนบ่ค่อยหลายปานใดจะละหันก็ยังเงียบอยู่แล้วก็แล้วก็หกโมอาจจะยังยังไวเกินไปเนาะที่จะออกจากบ้านนะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนอีกโซนหนึ่งที่ว่าเป็นค่อนข้างคึกคืนพอสมควรโซนเศรษฐกิจของขคหลวงวิงจันทร์นะตอนแต่ว่าแถวนี้จะเป็นตนลาดจะเป็นห้านที่ว่าเปิดตอนกลางเวนโซนที่เขาไปเมื่อกี้จะเป็นห้านอาหารเป็นป่าเป็นโรงแรมควนจะเปิดตอนกลางคืน,นหลายโซนนี้จะเป็นห้านที่ว่าเปิดฝั่งเวนเป็นห้านขายเครื่องอะไรลดถ้าผูดด้ใดต้องการอะไรลดอย่างต่างๆนี่ที่ว่ามาโซนนี้จะมีหลายเนจากไฟแดงอันแถวตลาด สักเจียงมาน้อยหนึ่งบรชอดไฟแดงนองดวงจะเป็นโซนที่ว่าขายอะไรรถอุปกรณ์ซ่อมแปลงรถนี่ถือว่าโซนนี้มีหลาย ะรปักีครที่พบปัญหามาปรับปรุงไม่ก็ถือว่าน่าสนใจเดี๋ยวเขาจะเข้าไปอีกโซนนึงเนาะโซนนี้นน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 ก็เป็นโซนขายอะไรของจีนเห็นเห็นหลายๆคนว่าโซนนี้กำลังได้รับการพัฒนาสันเดะเราก็เลยสิไปเิึงว่ามันมีอย่างแดเนาะโอ้โหตึกสูงๆนี่สิว่าน่าจะเป็นโรงแรมน่าจะเป็นโรงแรมโอ้เปิดบริการเรียบร้อยแล้วเนาะ บว่าได้มาอีกเถอะโรงแรมโรงแรมอยังไงโรงแรม The Secret ไปทไั้งใดตัวเนี่ยโอ้โหไปทั้งนี้ The ธนาคารกันค่ายุลซันลงุงโอ้มันเสียงอันนี้จะเป็นตลาดจีนตลาดขายไชน่าโปรดักส์แถวอะไรเครื่องใส้ไฟฟ้า เราเป็นยูนซอยนี่แหละเบบิ้งเขาก็เพิ่มใหม่เพิเส้นนี่เแบบิงบ่งว่ามันที้ปองพอดใส่นะแต่มาเราก็ลองไปเบิ่งดูว่ามันปองพอดใส่เส้นนี่แถวนองด้วงทางตัดไปตัดมาเนาะสำหรับคนเราที่อยู่อันต่างประเทศนี่อาจจะงงๆในหนึ่งนะว่าไ่ได้มาบ้านดนแลน้วนะ นี่ก็เป็นอีกเส้นหนึ่งถนนอึลลิกโค,กคมพอสมควรสิ้น้ำไปว่ามันจะไปซอดฮอดใส่นนเส้นนี้ฮอ,อตจัง คลิปนี้ขอขอบใจทุกคนที่ว่ามาเบิง่งบาสมเนะาะครับเจ้าจาังใดก็จะลืมฝากกดไลค์เป็นกําลังใจกดซับสไครป์เป็นกําลังใจเด้เด้อขอถือว่าจบขอปิดคลิปนี้แล้วกันถือว่าไปเที่ยวสองฟังทางนครหลวงวิ่งจันทร์ข้าพเจ้าก็ได้พาพวกท่านไปเบิ่งไปซุ้มบรรยากาศตอนแรงและก็ตอนปลายของนครหลวงวิ่งจันทร์ซึ่งว่าเป็นถนนหนทางลักๆที่ว่าได้ไปเมื่อนี้เนาะและก็ จนฮอดสนามบินจากาเส้นกลางครหลวงมีเส้นตลาดเศ้าจนฮอดสนามบินวัดไตตอนนี้ก็กลับจะกลับขึ้นสู่ดงโดกกลับขึ้นสู่ดงโดกนะจะขอบใจขอบใจ